ตัดกลับมาได้เฮครับมีเสียงเฮ แต่ไม่ใช่เฮเรานะครับเนี่ยมีกองเชียร์ไทยเราไปครับ นัดชิงเหรียญทองแดงครับระหว่างไทยกับญี่ปุ่น ก็ถือว่าแมตช์นี้ เอเชียนเกมยังไม่จบนะครับจะจบก็ต่อเมื่อทราบผลทั้งหมดนะครับบางคนแหมไม่ได้ชิงเหรียญทองแล้วจบเลยไม่ใช่ครับ ต้องเล่นจนถึงเนี่ยครับเพราะเราก็เป็นอีกครั้งเป็นประวัติศาสตร์เหมือนกันถ้าเกิดเราสามารถคว้าเหรียญทองแดงได้ ในการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมเคยพยายามเข้าชิงหลายครั้งนะแต่ไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะ คือไม่ค่อยได้เหรียญแต่คราวนี้อาจจะมีเหรียญติดกลับเพราะว่าดูแล้วเซตแรกเราขึ้นนำญี่ปุ่น 5-0 นี่วอลเลย์บอลมันๆอย่างเงี้ยครับ เสียงเชียร์สนุก โอ้โห จบจนได้
เอาแล้วไทยนำ5-0 5-1ครับญี่ปุ่นมาเหมือนกัน
ซาริป่ะฮะ
เหรียญนี้ก็มีความสำคัญนะครับ
ห้า
แล้วก็เมื่อวานนี้ฟังน้องๆนักวอลเลย์บอลสัมภาษณ์บอกว่าเต็มที่กับเหรียญนี้เหมือนกัน
ใช่ครับทากาฮาชิครับทำแต้มจากศูนย์อยู่ขึ้นมาเป็นหนึ่งได้ของญี่ปุ่น
นะฮะ
คือทุกคนยังมีความมีตั้งใจเล่นอยู่ครับวิลาวัน ตีลูกนี้ลงไปไหมฮะครับ
ยอดเยี่ยมมากแต้มขยับไปเป็น6-1แล้ววิรวัน
จริง
13 นุสลานะครับ5นั่นคือปลื้มจิตนี่ครับมาหัวเสาจังหวะอัดเรียบร้อย cross court ลงมา
แมตช์อื่นก็อาจจะเคยเจอครับวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกชิงแชมป์เอเชียแต่ในเอเชียนเกมเนี่ยเรายังไม่มีเหรียญยังไม่เคยมีเหรียญนะฮะสำหรับวอลเลย์บอลหญิง
มาแต้มนี้มาริกาพยายามตามเหมือนกันแต่ตามไม่ไหวไม่ทัน
ครับ
ดูทีครับจังหวะที่ตบไปสักครู่ครับเนี่ยรับปลิ้นแล้วก็พยายามตาม ทุกคนเต็มที่นะครับดูแล้วเต็มที่ทุกคน
ครับ เหมือนกันครับฟุตบอลก็เหมือนกันถึงแม้ได้ชิงเหรียญทองแดงก็จะเอาให้ได้ <laughs> เราต้องเอาให้ได้เป็นเกียรติประวัติพวกเราเหมือนกัน
นะครับญี่ปุ่นยังบุกต่อท้ายคอร์ดเอา ลงท้ายคอร์ดนะครับ
ไป
ญี่ปุ่นก็พยายามไล่ตามญี่ปุ่นเขาก็ต้องการเหรียญนี้เหมือนกันนะครับ
ครับ ใช่ฮะ
มา
หมายเลข12ครับ
เนี่ย
ซากาโมโตะ
เอาละครับขยับไล่ตามขึ้นมาที่3-6เรายังรองได้นุสลาแล้วก็นี่ครับออดูมาเรียบร้อย ออดูมาสิทธิรักษ์
เราไปแพ้จีนนะครับก็เลยต้องเข้ามาชิงเหรียญเงิน เหรียญทองแดงเนี่ยครับ
แต่เมื่อวานนี้แพ้จีนต้องยอมรับจริงครับว่าเรา
ครับ
ตัวเล็กกว่า <laughs> ไปเอาชนะคนตัวใหญ่บล็อกดีๆลำบาก
แล้วก็เมื่อวานนั้นออนุมาที่ตบไม่ได้ผลเท่าไหร่นะครับวันนี้ดูท่าทางจะสดชื่นนะครับ
นะฮะ
เมื่<coughs> อวานนั้นตบไปเหมือนชนกำแพงเมืองจีน
ฮะ ครับ
<coughs> ติดไป
แล้วที่สำคัญวันในรอบรองคือเรามีตัวเจ็บอยู่2-3 คน
ครับ
ครับเคาะเบาๆเรียบร้อยไหมญี่ปุ่นยังอยู่กลับมาบล็อกได้เรียบร้อยโอ้โห
ล้มลุกคลุกคลานเลยแต้มนี้ก็จะได้
นี่ครับ จังหวะบล็อกของทัดดาวเมื่อสักครู่นี้
ครับ ดูกองเชียร์มันเลย
มา สะใจแฟนๆ <laughs> ดูทีครับ
ยังอยู่กันต่อนะกองเชียร์ไม่ได้ไปไหนฮะ
นี่ครับ โค้งมาแล้วก็ญี่ปุ่นเรียบร้อยไหม คุกคลิกแล้วเรียบร้อยแล้ว จังหวะตีแล้วก็นี่ครับทัดดาวบล็อกเรียบร้อยคนเดียวเลย ทัดดาวนึกแจ้งนะครับ
คือญี่ปุ่นเนี่ยเขามีสมญานามในเรื่องความเหนียวนะฮะ พอสมควรนะลูกรับลูกเก็บ ไม่ให้บอลถึงพื้นเนี่ยญี่ปุ่นเหนียวมาก แต่วันนั้นที่เราเจอกับจีนจีนเหนียวหมดเลยนะครับทั้งบล็อกทั้งลูกเหนียว ก็เลยเขาก็เลยได้เข้าไปชิงเหรียญทองนะครับ
นี่เป็นเวลานอกทางเทคนิคครั้งแรกเลยนะครับในเซตที่1นี่เป็นการแข่งขันในรอบชิงเหรียญทองแดงแล้วนะครับชิงที่3
ดูฮะกองเชียร์เรา กีฬาหลายชนิดจบหรือว่าบางคนตีตั๋ว เครื่องบิน
ครับ
ไปเชียร์ถึงขอบสนาม โดยเฉพาะแฟนคลับของทีมวอลเลย์บอลสาวไทยของเราไม่ต้องกลัวให้เยอะฮะ
13นี่นุสราต้อมคำนะครับ ดูแล้ววันนี้เราเล่นได้คึกคักมากนะ
ครับ
การเล่นที่คึกคักแบบนี้มันบ่งบอกถึงมา ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างแต่เล่นให้สนุก8-3ครับเสิร์ฟข้ามมา เลยครับจังหวะบุกของญี่ปุ่นครับ12นี่สคาโมโตะ
ญี่ปุ่นนี่เฉลี่ยผู้เล่นส่วนสูงก็ เผลอๆจะเตี้ยกว่าเราด้วย ทำเป็นเล่นไป เราจะมีผู้เล่นที่มีส่วนสูงเยอะกว่าด้วยซ้ำไป
ญี่ปุ่นนี่ต้องชมเขาอย่างนึง
ครับ
จะเล่นแมตช์ไหนนัดไหนเขาก็คึกคักตลอด เลยครับ ยังอยู่ญี่ปุ่นเซตมาหน้าเลยตรงกลางเรายังเกี่ยวไว้ได้ ชักรอกมา ออกมาญี่ปุ่นมีโอกาสไหลหลังหยอดลูกนี้ เป็นการพาบอลไปเรียบร้อยเป็นแต้มไทยครับ
โอ้โหนัดชิงระหว่างเกาหลีกับญี่ปุ่นนะครับ
นี่ครับพาบอลครับ
ฮะ
เต็มเต็มชัดเจน
ครับ นัดชิงระหว่างเกาหลีกับญี่ปุ่นนั้นจะไปแข่งขันเวลา 5 โมงเย็น 5 โมงครึ่ง
ครับ
เอาเสิร์ฟยาว
มาล้นนิดเดียว นุสราต้อมคำครับวันนี้ มือเซตมือหนึ่งของทีมไทย12นี่สคาโมโตะครับ เสิร์ฟ เซฟไว้ก่อนไทยมีไขว้หลอกแล้วก็ทุบยังอยู่ญี่ปุ่น มีบอลเข้ามาเป็นโอกาสของทีมไทยนุสลาแล้วก็มาริกาเรียบร้อยมาริกากันทอง <laughs> ลงท้ายคอร์ดเลย โอ้โห 10-5นี่คนยากครับ นี่ครับ มีไขว้หลอกแล้วลงท้ายคอร์ดเลย
ต่อนุมา แกเสิร์ฟแรงนะ <laughs> โดยธรรมชาติทัชเอาแต้มของญี่ปุ่นฮะ
ต้องเน้นให้ดีนะครับมาในกองเชียร์ญี่ปุ่นครับ เรายังนำอยู่4แต้มนะครับ
ครับ เซตแรกนะฮะท่านผู้ชมที่เพิ่งเปิดมาแล้วติดตามชม โดยเฉพาะแฟนวอลเลย์บอล มาริกากันทองครับ
ญี่ปุ่นเนี่ยตอนนี้ขึ้นบล็อก3คนเลยครับชุดใหญ่เต็มหน้าเสือดูครับ บล็อกได้แต่ลงแดนตัวเองครับ
วันนี้เล่นไม่ยากครับเพราะดูบล็อกญี่ปุ่นนะเขาก็ไม่ค่อยได้เยอะ <laughs> ไม่เหมือนวันนั้นเจอจีนเนี่ยโอ้โหขึ้นมา
คือเล่นกับคนตัวเท่ากันมันสนุกนะ ก็เล่นกับตัวใหญ่นี่มากุ้มใจจะตบไปที่ไหนโดนบล็อกหมดต้องตามไหวไหมไม่ไหวครับบอลมันปลิ้นไปไกล ออนุมาพยายามตามเต็มที่ละ
นี่อย่างญี่ปุ่นขึ้นมาบล็อกนะก็ยังประมาณแค่ข้อมือแขนอย่างเงี้ยนะครับแต่ของจีนนี่ขึ้นมานี่แขนขึ้นมาตั้งแต่หัวไหล่เลยอ่ะโอ้โห
ครับ
ต่อไปมันไม่มีช่องให้มองเห็น
เอาละครับไล่ตามขึ้นมาที่7-11ครับ ชิมามุระครับ
เสิร์ฟออกครับ
เสิร์ฟจากแต้มไป นี่โค้ชครับมิสเตอร์ คิโยชิ
นี่เราเห็นเฉลี่ยตัวผู้เล่นญี่ปุ่นตัวก็มองดูจาก ผ่านทีวีเนี่ยไม่ได้ตัว สูงมากนะดูจะเหมือนตัวเล็กแต่ขอโทษนะครับเฉลี่ย170กว่า <laughs> คือ มีคนที่ส่วนสูงน้อยอยู่คนเดียวก็คือ มือ ตัวลิเบโร่ครับ163เซนติเมตรแค่นั้นเองนอกนั้นก็170เฉลี่ยอย่างต่ำ
ก็ยังถือว่าใกล้เคียงกับเรา
<laughs> ครับ
นะครับใกล้เคียงกับไทย เอาละครับญี่ปุ่น8-12ได้เสิร์ฟข้ามมา มาริกานุสลาแล้วก็ออดูมาต้องตามครับมาริกามาแล้วก็นุสลาไปที่นี่แหละครับวิรวัน มายังอยู่ครับญี่ปุ่น ออนวิรวัน นุสลาวิรวันอีกทีหนึ่งจังหวะนี้ญี่ปุ่นก็ยังเหนียวครับจังหวะทุบโอ้ยล้นครับ เรียบร้อยสคาโมโตะ ทุบออกท้ายคอร์ดไป
ออกครับออกโดยไม่ทัชนะครับเพราะนั้นก็เป็นแต้ม นู่นกองเชียร์ไทยเป็นไรฮะข้างขวาบนสุดนู่น ตะหนวด
ทัชไหม
ไม่ทัช
ไม่ทัชครับไม่โดนใครเลยนะครับ
ครับ
เนี่ย ล้นครับแน่นอน
ไม่เหมือนวันนั้นนะ <laughs> ที่จีนนะ
ท้ายคอร์ดไป
เราทัชเขาเราก็ไม่ได้แต้ม
ญี่ปุ่นตีแก้ไขมาเป็นโอกาสของไทยนุสลาไหลหลังปื้มจิตมา แล้วครับญี่ปุ่นสคาโมโตะทุบอีกทีหนึ่งแต่เกี่ยว <laughs> ไม่อยู่ครับ มาริกานะครับที่เกี่ยวเมื่อสักครู่นี้ โอ้โห คู่นี้ดูสนุก
ครับ
ญี่ปุ่นครับ อิโน อุเอะ อิโนอุเอะของญี่ปุ่นเสิร์ฟเข้ามายังรองได้นี่ครับหยอดข้ามบล็อกเรียบร้อย สุดยอดมากอนุมาสิทธิรักษ์ ไม่ได้หนักอย่างเดียวนะครับ มาชั้นเชิงลีลายอดเยี่ยม นี่ดูทีครับเห็นบล็อกขึ้นมากั้นเนี่ย หยอดเลยครับ ปลื้มจิตทินขาว เสิร์ฟเซฟไว้ก่อนครับ บอลเร็วโอ้โห จี้อัดมาทางมาริกา10-14นะครับ ขยับไล่ตามขึ้นมา นี่ครับ ใบหัวเสาแล้วก็ออดูมาสิทธิรักษ์ญี่ปุ่นต้องตาม เลยครับต้องฟรีบอลเข้ามา เป็นโอกาสของไทย นุสลาแล้วก็เรียบร้อยทัดดาวนึกแจ้ง15แล้ว เล่นเข้าขาเล่นคือคักดีมาก
ครับ
ของไทยคู่นี้ จังหวะขึ้นตีหนีบล็อกยอดเยี่ยมนะ ไม่ดีครับต้องฟรีบอลข้ามมา เป็นโอกาสทีมไทยครับนุสลาแล้วก็จากแดนหลังโอ้โห วิลวันอภิญญาพงศ์ มาสุดยอด
ความมุ่งมั่นของเธอมีนะครับตั้งแต่แมตช์ที่เจอกับจีนแล้วด้วยเหมือนกัน ดูแล้วก็ตือรือร้นเหนือใครเพื่อนนะแต่ก็ยัง ทำอะไรจีนไม่ได้ เราเลยต้องมาวันนี้ครับต้องมาเจอกับทางด้านญี่ปุ่นชิงเหรียญทองแดง ตบจากหลังเลยครับ
ญี่ปุ่นเนี่ยดูไม่เป็นกระบวนอะไรครับเจอเกมบุกของทีมไทยไป
แต่ต้องทำให้ตลอดนะครับไม่เหมือนกับจีนเนี่ยวันนั้นนี่เราก็เซตแรกเราก็ชนะ แต่ว่าเซตอีก3เซตถัดมานี่เราแพ้หมดเลย
ครับ ต้องไม่แผ่วนะครับของไทยต้องไม่แผ่ว ก็นำแล้วต้องไปให้ได้นะครับสำหรับใน การแข่งขันในเซตแรกเดี๋ยวน้อยก็เป็นทุนไว้ก่อน
ครับ ดูกองเชียร์ทั้งสอง ฝากฝั่งเลยครับมาเชียร์กันวันนี้ ถึงแม้ว่าจะมาชิงอันดับ3ก็ตามทีครับแต่ก็ถือว่า เป็นศักดิ์ศรีครับแล้วก็จะเป็นครั้งแรกของไทยด้วยครับวอลเลย์บอลหญิงที่มีโอกาสจะได้เหรียญรางวัลในเอเชียนเกม ญี่ปุ่นเขาก็ไม่ยอมเหมือนกันนะ บล็อก under ไปหลังนู่นเลยครับ ออนุมาตบแรงแหมวันนี้เขาเหนียวอะ <laughs> ต้องบอกว่าญี่ปุ่นเขาก็เหนียวเหมือนจีนเนี่ยแต่เราอย่าไปท้อโอ้โห เสร็จครับ <laughs> ดูทีมจังหวะนี้ครับ นี่พยายามวิลาวันพยายามจะเอามือไปซ้อนไว้ก่อนนะครับแต่ก็ไม่ทัน แต้มขึ้นนำอยู่ก็จริงแต่ประมาทไม่ได้ลูกนี้ทำได้ดีครับทัดดาว ดึงลูกนี้ไปหลังเลยครับ ออนุมาครับเสิร์ฟ โอ้เสิร์ฟแรง ยังลองไว้ได้ครับ under ไว้ขึ้นมาตำแหน่งหัวเสาลงครับโอ้โหลงดูดิลงต่อหน้าต่อตาเลยครับ18-11ครับไทยขึ้นนำ ฝั่งของญี่ปุ่นครับขอเวลานอกครั้งสุดท้าย
いいよ、もっと割り切っていいかな。実際ラリーの中でも当然 A パス入って
ในเซต
パ
แรกนะครับ
ス打たされたらそれは1対1になるから、それでいいから。ただ自分のマーカーだけ外さない。いいよ。バックポジションもっと入る。いくぞ。
ตอนนี้หนักนิดนึงครับต้องตาม โอ้โหพละกำลัง อาจจะอึดอัดจากวันที่เจอจีนนะแต่ว่านี่คือนิสัยเธออยู่แล้วครับเพราะว่าก็ เป็นคนที่เสิร์ฟบอลอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ ถ้าลงมีสิทธิ์ได้แต้มเลย บอลแรกไม่ค่อยดีออนุมาขออีกที อึดอัดว่าไงครับลูกนี้ออกด้านข้างไปครับไม่โดนทัชผู้เล่นญี่ปุ่นเลยสักคนเดียว ต้องหยุดนิดนึงครับเพราะญี่ปุ่นเนี่ยไล่ตามขึ้นมาแล้วครับ โค้ชยานีขอเวลานอก
นะไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้
ฮะ
เล่นได้
เป็น
รับลูกแรกให้เข้าข้างในหน่อยนะปูพยายามเอาเข้าข้างในเพราะนุชมันยัดได้นะมันจ่ายวายได้จ่าย3
ฟังเสียงดูนะฮะ
เม็ดง่ายๆด้วยอย่าให้มันออกขวาออกขวานุชมันอยู่นู่นลำบาก
หลอกหน้านะ
มั่นใจนะแรกนะแรกเป็น19แรกเป็น19นะอย่าประมาทนะอย่าประมาทนะ
วันนี้มี2สิ่งที่เหมือนกันนะครับวอลเลย์บอลหญิงของเราก็ยังไม่เคยได้เหรียญรางวัลในการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกม พร้อมๆกับ ฟุตบอลทีมชาติไทยด้วยเหมือนกันวันนี้ดูว่าจะสร้างสถิติขึ้นได้ไหมนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นเหรียญทองแดงก็ตามทีครับ ทั้งวอลเลย์บอลหญิงไทยแล้วก็ฟุตบอล ชายไทยครับวิลาวัณย์ อภิญญาพงศ์ <coughs> ตำแหน่งถนัดครับที่หัวเสาและตบไล่ขนานเส้นเนี่ย ตำแหน่งนี้ครับเป็นตำแหน่งถนัดที่ตีได้คะแนนประจำอยู่สำหรับ วิลาวัณย์ ทัดดาวนึกแจ้งครับเสิร์ฟ 19-13 เอาปลื้มจิตเพราะลูกนี้แม่จะไปบอลตกลงมาไม่ทันรู้ตัวครับจังหวะที่ปั๊มบล็อกกัน ญี่ปุ่นเขาเปลี่ยนตัวครับ เอาหมายเลข5ลงไปแทนหมายเลข4เอา ทางด้านของโฮริกาวะแทนชิมามูระ เอาไปเสิร์ฟเลยครับ เอาเสิร์ฟแรง แม่ทำให้ไทยขึ้นนำให้20-14ก็เสิร์ฟเปลี่ยนเฉพาะตัวเสิร์ฟไปนะครับแล้วก็เปลี่ยนออกมาเอาแค่เสิร์ฟครั้งเดียวแล้วออกมานั่งพัก เทคนิคเขาครับมาริกาครับจะเสิร์ฟ เขาจะ rotate เฉพาะตัวเสิร์ฟ อย่าแรงนะ เล่นบอลเร็วญี่ปุ่นทำได้ดีครับตีติดบล็อกของปลื้มจิต แล้วก็ลูกออกข้างไปฮะขึ้นบล็อกอยู่นี่มี ปลื้มจิตนะครับโดนมือปลื้มจิตด้วยเป็นทัชเอาท์
นำ5แต้มดูจะสบายๆครับไม่เครียดละ
ทำคาชิเสิร์ฟ เซต ออนุมาแหมใช้อาวุธหนักอย่างเดียวตอนนี้ไทยใช้ออนุมา แม้แต่ว่าวันนี้ดูปลื้มจิตก็ดูไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่ครับปกติแล้วจะมีลูกที่เล่นเนี่ยครับอ้อมตัวเซตที่ปลื้มจิตกับ ทางด้านของนุสลาเนี่ยถนัดแล้วก็เป็นบอลเร็วที่ปลื้มจิตทำได้แต้มคือการบุกจะได้มีหลากหลายมากขึ้นตบหัวเสาวิลาวันกับมาริกาอยู่แล้วออนุมาแล้วก็มีปลื้มจิตที่จะมาหลอกตีแถวเนี่ยครับ อ้อมตัวตีเป็นบอลเร็วบอลเออ้าวหลุดกันเองฮะ
ไปหลอกตัวเอง
<laughs> ญี่ปุ่น
<laughs> ญี่ปุ่นไปหลอกตัวเอง แต้มของไทยไป22แล้วนะครับดูทีครับเนี่ยเซตมาแล้วก็เนี่ยครับ
ครับ
เนี่ยครับ
อ้าวคือจะหลอกนึกว่าเพื่อนจะขึ้นมาตีมันไม่ถึงไงไม่มีใครตามมาแผนนี้แตกแผนแตก <laughs> เอา นี่เล่นบอลเร็วครับตำแหน่งเซตอ้อมตัวเซตตีจากหลัง
ริโฮครับคนนี้ หมายเลข
8
8เป็นสักครู่ที่ผ่านมาเนี่ยครับจังหวะ
เขาก็จะมี
ริโอโอตาเกะ
เขาจะมีชื่อรู้สึกว่าจะใช้ชื่อนามสกุลนะฮะมาเป็นชื่อที่แปะอยู่ข้างหลังนะ ซูซูกิให้เข้าไปแทน
มาครับ16-22เรานำ6แต้มและเราต้องการอีกแค่3แต้มนะครับ
ชื่อเต็มเธอคือยูโกะซูซูกิ
ครับ ครับ งานแล้วครับอย่างรองได้
ของหนักเลยฮะปืนใหญ่
<laughs> ญี่ปุ่นตอนนี้ไม่เป็นกระบวนแล้วครับ
ครับ
เรามา23แล้ว ต้องการอีกแค่2แต้มนะครับทีมไทย
ถ่ายทอดสดให้ดูจนจบนะครับท่านผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นก็ติดตามดูได้ยาวๆไปเลยครับ ปลื้มจิตถินขาว
ท้ายคอร์ดยังอยู่ครับนุสลาก็ออดูมาอีกทีหนึ่งมาเรียบร้อยครับ หนักจริงๆ ขึ้นทันไปแล้วครับ
ครับ
set point ของทีมไทย
ดูทีมออนมานี่ตีไปทีมติดบล็อกแต่พอบอลมาเธอก็แก้ไขปัญหามาได้ดีเหมือนกันนะครับเนี่ย ยังรับไว้
<coughs> เขาเอาคืนได้เหมือนกันในจังหวะขึ้น หมายเลข8นี่คือ โอตาเกะ
เนี่ยผมว่าเล่นกับญี่ปุ่นก็ดูสนุกดีนะเล่นกับจีนกับเกาหลีใต้ไม่ไหว
เล่นเขาเล่นคึกคักดีญี่ปุ่นแล้วโอตาเกะก็มาเป็นคนเสิร์ฟครับเป็น set point ของทีมไทยตลอดนะครับเหลือ7 set point ด้วยกัน นี่ครับปลายบอล2เรียบร้อยได้ touch ด้วย
จบเลย
มาสุดยอดมาก ออดุมาสิทธิรักษ์
แต้มมาจากเธอเยอะครับดูกองเชียร์ครับมันแล้วครับสนุก
กองเชียร์อย่างนี้ค่อยน่าเล่นหน่อย
ครับ
นุสลาต้อมคำครับคนนี้นี่ก็คือโค้ชยะดูท่าทางจะสบายใจหน่อย
ฮะไม่เหมือนวันนั้นอาจจะมึนตึ๊บเจอจีนเข้าไป
3 กับ 7นี่
ครับ
3ก็คือ โนโมโตะครับ7นั่นก็คือ ทาคาฮาชิของญี่ปุ่น
ครับ ก็เอาชนะไปก่อนครับในเซตแรกขึ้นไป อุ่นใจไว้ก่อนนะครับในเซตแรกเนี่ยนะครับก็เดี๋ยวดูคะแนนนะครับเพลทขึ้นมาเราก็เดี๋ยวคงจะ พักชมสิ่งที่น่าสนใจ ซึ่งก็ถือว่าทำผลงานได้ดีสตาร์ทดีครับสำหรับทีมไทย ใช้ออนอุมาตบหนักๆแล้วก็มีนุสราต้อมคำเนี่ยครับดูไฮไลท์ภาพสวยๆไปด้วยนะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งจะได้ชมจนจบมาครับ แล้วก็พักกันนะครับชมสิ่งที่น่าสนใจเดี๋ยวกลับมาติดตามกันในเซตที่2ได้ครับ